เจ้าคุณนุชรัตนวิชโย หรือพระภาวนาประชานาถ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่องค์ปัจจุบัน เจ้าคุณนุชดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 มาถึงวันนี้รวมแล้ว 6 ปี ยังมีอีกมากมายหลายสิ่งที่ลูกศิษย์อาจไม่รู้ หลวงพ่อเจ้าคุณนุชคือพระเลขาที่อยู่ข้างกายหลวงพ่อคูณ เปรียบเสมือนเงาที่ติดตามตัวหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณเคยกล่าวกับหลวงพ่อนุชอยู่เสมอว่า ถ้ามึงไม่อยู่ กูมีตาก็เท่ากับตาบอด มีเท้าเท่ากับเท้าขาด มีหูเท่ากับหูหนวก มึงต้องมาอยู่กับกู ท่านอยู่กับหลวงพ่อคูณมาตั้งแต่ปี 2511 ท่านจำวัดห้องเดียวกับหลวงพ่อคูณ ท่านเป็นผู้ช่วยจารตะกรุดทองคำฝังแขน ท่านเป็นผู้สร้างเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกๆ และรุ่นสำคัญอื่นๆ เสนาสนะภายในวัดทั้งหลาย เมื่อหลวงพ่อคูณมรณภาพ ประชาชน วัดบ้านไร่และกำนันยินยอมพร้อมใจนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาส จึงจัดขบวนแห่โดยมีประชาชน ชาวด่านขุนทด เข้าร่วมฉลองตาตั้งกว่า 5,000 คน เพื่อให้ท่านเจ้าคุณนุชได้พัฒนาวัดบ้านไร่สืบไป และในปัจจุบันนี้ท่านได้อนุญาตให้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรก ออกณวัดบ้านไร่ มีสองแบบสองพิมพ์ พิมพ์ที่หนึ่งครึ่งองค์ เหรียญรูปไข่ หลังยัน พิมพ์ที่สองเหรียญจำปีนั่งเต็มองค์ และได้เปิดให้จองไปเมื่อเร็วๆนี้ เพื่อนำเงินไปพัฒนาวัดบ้านไร่ต่อไป